ท่านผู้ตรวจการแผ่นดิน ท่านสมศักดิ์สุวรรณสุจริต เนื่องจากวันนี้ท่านศึกษาภาคบังคับ เปิดบ้านอาชีพสู่การมีงานทำของจังหวัดระยอง ณ สถาบันเพื่อให้ผู้ผ่านการฝึกอบรม สามารถนำความรู้ ทักษะที่ได้รับ ไปสร้างโอกาสคน ประสงค์ศึกษาต่อในระบบจำนวน 9,498 คน ประสงค์
ท่านสมศักดิ์ สุวรรณสุจริต กระผมนายอิทธิพล อิสรากูล ณ อยุธยา ผู้อำนวยการสถาบันพัฒนา
ผู้ตรวจการแผ่นดิน ที่ให้เกียรติมา ในงาน
ที่มีตำแหน่งงาน ว่างเตรียมรับตัวเด็ก น้องๆเนี่ยหลังจบ 6 เดือนด้านอาชีพ ก่อนที่จะไปทำงาน อยากจะเรียน เท้าความ
โดยทางจังหวัดระยองจะได้นำข้อเสนอแนะและทิศทางการขับเคลื่อนโครงการจากเป็นเกียรติของจังหวัดระยอง เป็นอย่างสูง ที่ได้มีโอกาสต้อนรับท่านสมศักดิ์
นำเสนอข้อมูลหลักสูตรการฝึกอบรม 6. สถาบันพัฒนาฝีมือแรงงาน 17 ระยอง นำเสนอข้อมูลหลักสูตรฝึกอบรม
รู้แค่ว่าเป็นช่างแอร์แต่ว่าไม่รู้รายละเอียดเลยว่าคืออะไรทำอะไรยังไงบ้างอะไรอย่างเงี้ย
โดยส่วนใหญ่ถ้าเป็นช่างขนาดใหญ่การเข้าบริษัทเพราะเครื่องมือแพงหลักแสนเป็นเชื่อม
เรียนเรื่องวิธีการติดตั้ง แล้วก็ตาม maintenance เพราะว่าเดี๋ยวเสร็จแล้วติดตั้งให้แล้วเดี๋ยวปีนึงจะตามให้เราไปล้าง ไม่ใช่ล้างฟรีนะคิดตังค์อีกนะคิดตังค์เขานี่คือประมาณนี้ช่างแอร์ นะ ต้องเรียนทุกอย่างระบบ
ไปนะครับอันดับแรกก็ต้องระวังครับไฟฟ้า นะครับช็อตขึ้นมาทีนึงผลกระทบกับร่างกาย เรา มีวิดีโอให้ดูครับ แต่คิดว่าน่าจะทันเพราะน่าจะมีหลายชั้น
ขอกล้องนี้ด้วยนะครับ หนึ่งสองสาม กดไลค์หน่อยครับ กดไลค์ โอเคครับหนึ่งสองสามสวยครับ
ที่มาของโครงการเพิ่มทักษะด้านอาชีพแก่นักเรียนครอบครัวยากจน ที่ไม่ได้เรียนต่อหลังจบการศึกษาภาคบังคับ สืบเนื่องมาจากในแต่ละปี จะมีเด็กนักเรียนที่ครอบครัวมีฐานะ ยากจน และจบม.3 จบการศึกษาภาคบังคับม.3 และไม่ได้เรียนต่อเนี่ยเป็นจำนวนมาก เด็กกลุ่มนี้เนี่ย ในอดีตที่ผ่านมาเนี่ย หลังจบการศึกษาเนี่ย ก็จะเข้าสู่ตลาดแรงงานทันที เป็นการเข้าสู่ตลาดแรงงานในฐานะแรงงานไร้ฝีมือ ได้ค่าจ้างแรงงาน อย่างมากก็เพียงอัตราค่าจ้างขั้นต่ำวันละประมาณ300 บาท มีแนวความคิดว่า ถ้าเรา ได้ ฝึกทักษะ ด้านอาชีพให้กับเด็กนักเรียนกลุ่มเป้าหมายเหล่านี้เนี่ย ทันทีหลังจบการศึกษาเนี่ยโดยใช้เวลาอีกประมาณ 4-6 เดือน หลังจบการฝึกทักษะอาชีพ แล้วค่อยเข้าไปสู่ตลาดแรงงาน ก็จะเป็นการเข้าไปสู่ตลาดแรงงานในสถานะใหม่ ในสถานะของแรงงาน มีฝีมือ ในฐานะของผู้ช่วยช่าง หรือช่างในสาขาที่ฝึกอบรม สิ่งที่จะได้ตามมาก็คือ ค่าจ้างแรงงาน ในอัตราที่สูงกว่าค่าแรงขั้นต่ำ ตามสาขาวิชาชีพ ที่ผ่านการฝึกอบรมไป ก็จะเป็นการช่วยให้ เด็ก กลุ่มนี้มีคุณภาพ ชีวิตที่ดีขึ้นเมื่อ ไปสู่การทำงาน